เปิดแล้วครับผมมหกรรมแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแสงพลุนะครับแสงความเฉลิมฉลองงานกาชาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเริ่มแล้วนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาชมนะครับงานมหกรรมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์มีการ ออกร้านของผ้าไหมแพรวานะครับ มีการสาธิตนะครับการทำโปงลาง ด้วยไม้หาด นี่นะครับนี่นะครับก็ เรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาชมมาช็อปมาชิมงานประจำปีงานกาชาด จังหวัดกาฬสินธุ์เห็นไหมครับ ทางเข้านะครับสีสันสวยงามนะครับวันนี้เป็นวันเปิดงานนะครับผู้คนนะครับ มาจูงลูกจูงหลานนะครับมาชม นะครับงานประจำปีคืองานกาชาดจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับเริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับดู พี่น้องของเรานะครับบางคนก็กลับไปแล้วนะครับบางคนก็ กำลังจะ มาเที่ยวนะครับ กลับไปก็มาช็อปมาชิมนะครับอาหารนะครับ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับ ป้ายทางเข้านะครับงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับในงานก็จะมีร้านมัจฉากาชาดนะครับก็ เราก็ไปเสี่ยงโชคทำบุญนะครับนี่นะครับ นี่ระหว่างงานนะครับระหว่างวันที่เก้าถึงระหว่างวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่เก้าก็จะมี หมอลำนะครับศิลปินหมอลำนะมาขับกล่อมให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับหลายวงหลายคนนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี ดังๆทั้งนั้นนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับเรียนเชิญทุกคนมา ชมนะครับมหกรรมแพรวาแล้วก็มาตักไข่ไดโนเสาร์นะครับเพื่อ ให้ทุกคนได้ทำบุญนี่นะครับปีนี้อลังการนะครับดูโดมนะครับเต็นท์โดมนะครับกว้างใหญ่นะครับทางเดิน ก็จะประกอบไปด้วยช็อปอาหารนะครับ นะครับมีช็อป เกี่ยวกับอาหารนะครับเครื่องดื่มต่างๆให้ทุกคนนะครับ ถึงแม้คนจะเยอะขนาดไหนนะครับทางเดินของเราปีนี้อลังการมากใหญ่มากนะครับ นะครับทุกปีทำเป็นสังกะสีนะครับเล็กๆนะครับปีนี้นะครับท่านผู้ว่าของเรานะครับทุ่มทุนนะครับทำเป็นโดมนะครับทำเป็นเต็นท์ใหญ่ๆนะครับ ให้พี่น้องของเราได้เดินสะดวกนะครับสองข้างทางเห็นไหมครับก็จะเป็นร้านอาหารจัดเป็นหมวดหมู่ครับปีนี้นะครับหมู่อาหารหมู่เฟอร์นิเจอร์หมู่ต้นไม้นะครับแล้วก็ซุ้มออก ออกงานนะครับบูธออกงานของหน่วยงานราชการและก็ แต่ละอำเภอเห็นไหมครับนี่นะครับ อาหารหลากหลายมาให้พี่น้องเมื่อเหนื่อยแล้วก็ ชิมช็อป นะตามอัธยาศัยนะครับนี่นะครับ อาหารเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะครับนะครับ บางบางที่นะครับเดินไปได้กลิ่นทุเรียนนะครับ <laughs> กลิ่นทุเรียนนี่นะครับ ถือว่า มาได้ถึงกาฬสินธุ์นะครับนี่นะครับเวทีกลางของเราจัดอลังการมากนะครับดูนะครับ นักร้องนักรำนะครับ เป็นลูกหลานของชาวกาฬสินธุ์ทั้งนั้นนะครับฟ้อนสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ใส่ผ้าแพรวาเข้าไปนี่นะครับสวยงามมากนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมหกรรมแพรวากาฬสินธุ์นะครับผม นี่นะครับเป็น ชุดนะครับชุดแพรวานะครับชุดแพรวาก็จะประกอบด้วยเสื้อแพรวากระโปรงนะครับหรือผ้าสิ้นแล้วก็จะมีผ้าสบายเฉียงนะครับซึ่งทำมาจากผ้าแพรวา ลายแพรวาของกาฬสินธุ์นี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ การเปิดงานนะครับการฟ้อนต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ สวยงามนะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับมาให้ทุกคนได้ ชมนะครับ สีสันของงานมหกรรมแพรวากาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับการแสดงของเราก็มีหลากหลายชุดครับ มีหลากหลายชุดการแสดงมีหลากหลายเพลง มีหลากหลายนักร้องมาขับกล่อมให้ พี่น้องที่มาชมงานได้ชมนะครับ ชมได้ช็อปนะครับได้ดู การ เปลี่ยนแปลงนะครับการจัดงานก็ล้ำสมัยนะครับมีไฟแสงสีนะครับมีการเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ มีนักร้องมา ร้องให้ทุกคนได้ ชมนะครับ
บุญคุณลา
นี่นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศบนเวทีนะครับการร้องเพลงการฟ้อนรำนะครับ แล้วก็ ศิลปะของชาวกาฬสินธุ์ก็คือโปงลางนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ เป็นเอกลักษณ์ของชาวกาฬสินธุ์นะครับ เป็นต้นกำเนิดของโปงลางที่กาฬสินธุ์นี่นะครับ นี่กิจกรรมของ บนเวทีนะครับหลากสีสันนะครับนักร้องนะครับ เป็นร้อยนะครับอยู่บนเวทีนี่นะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนนะครับบนเวทีนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่านะครับได้มาเปิดงานนะครับพร้อมด้วยหน่วย ข้าราชการระดับสูงของจังหวัดก็ได้มา เปิดงานร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็จะได้เห็นผู้ว่าของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใกล้ชิดกับประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเอาคืนความสุขให้กับประชาชนนะพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ก็จะได้เที่ยวนะครับได้ ดูสิ่งของได้ชอบสิ่งของ ไปในงานนี้ด้วยนะครับพาลูกพาหลานออกมาดูนะครับ การฟ้อนรำศิลปะของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอนุรักษ์ไว้นะครับให้ลูกหลานสืบทอดเห็นไหมครับ ลูกหลานก็ได้มาตีโปงลางนะครับคนกาฬสินธุ์ต้องตีโปงลางเป็นนะครับแต่งชุดแพรวาเป็นนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของกาฬสินธุ์นะครับมีที่เดียวนะครับโปงลางนะครับต้นกำเนิดของโปงลางของกาฬสินธุ์นี้นะครับ แล้วก็มีที่เดียวนะครับที่ ลายผ้าไหมแพรวานะครับผ้าไหมแพรวาจะไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะครับลายแพรวา เป็นเอกลักษณ์นะครับนะครับชาวกาฬสินธุ์ก็ภาคภูมิใจในบรรพบุรุษนะครับที่ได้นะครับ สืบทอดนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ งานผ้าไหมแพรวานะครับให้ ชาวกาฬสินธุ์ได้ภาคภูมิใจนะครับ ก็จะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ พักผ่อนหย่อนใจนะครับมาดูการแสดง ต่างๆของพี่น้องนะครับ นี่ครับการแสดงสวยงามนะครับเชิญพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องชาว จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับเชิญมาชมนะครับ มหกรรมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีการแสดงทุกวันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปีนี้นะครับฉลอง สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะครับโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ นะครับ นี่ครับก็เป็นลายผ้า ไหมแพรวาของกาฬสินธุ์นะครับเอามาทำเสื้อเอามาทำผ้าซิ่นนะครับ ดูครับสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับลาย นี่เอามาทำกระเป๋านะเห็นไหมครับ ลายแพรวาเป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะครับลายแพรวาสวยงามมีหลายลายนะครับมีหลายลายนะมีเป็นยี่สิบ สามสิบลายเป็นร้อยลายนะครับที่พี่น้องของกาฬสินธุ์ได้ ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นผ้าซิ่นนะครับเป็นผ้าซิ่นผ้าสโลงนะเอามาตัด กระโปรงนี่นะเอามาทำกระเป๋านะครับประโยชน์ หลากหลายใช้สอยได้หลากหลายนะครับนี่เอามาทำ กระโปรงนะครับ นี่เห็นไหมอีกลายหนึ่งสวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆสำหรับ ผ้าไหมแพรวาของกาฬสินธุ์นะครับเอามาทำสบายเฉียงก็สวยนะครับ นี่นะครับมีการสาธิตการ ทอผ้านะด้วยกี่ด้วยนะครับภาษาอีสานเรียกกี่นะครับเสาสี่เสานี่เรียกกี่นะครับ นี่นะครับ มาสาธิตการทอผ้าแพรวาให้พี่น้องได้ชมด้วยอันนี้ก็สาธิตเกี่ยวกับ การทำโปงลางนะครับโปงลางนะครับทำมาจากไม้หาดนะครับซึ่งเป็นไม้ประจำถิ่นของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีมากนะครับแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เอามาทำโปงลางเสียงดังดีมากนะครับนะครับโปงลางต้องทำจากไม้หาดเท่านั้นนะครับถึงจะเสียงดังดีนะครับ นี่นะครับโปงลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ มาชม มหกรรมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ